สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน 2565 นะคะ เพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายนไปจนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ การเทียบตารางราศีของช่องเรานะคะ จะอ้างอิงตามแบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงพลังงานภาพรวมดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากจะได้ คำตอบนะคะ อยากจะได้ดวงโดยเฉพาะบุคคลจริงๆนะคะ แม่นยำกว่านี้นะคะ ก็มาดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ภาพรวมของคุณด้วย Moonology นะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ Moonology อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า a new romantic cycle begins ค่ะสำหรับ เดือนนี้นะคะ เมษายน 2565 นี้นะคะ ชาวราศีกรกฎคะ คุณจะรู้สึกมี passion นะคะ มีการเริ่มต้นนะคะ ที่จะทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะ การเดินทาง ธุรกิจการงาน การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะคะ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงกับชีวิตมากขึ้นในเดือนเมษายน 2565 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ โอเค มาต่อกันเลยนะคะ ที่เรื่องของไพ่ทาโร่ ขอไพ่ทาโร่ทั้งหมด 10 ใบนะคะ ดูภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎในช่วงเดือนเมษายน 2565 นะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของทุกๆสถานะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค มาดูกันนะคะไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎ ว้าว ชาวราศีกรกฎ คุณได้ไพ่ประจำราศีกรกฎด้วยนะคะ The Chariot นะคะ ไพ่เดือนที่ 7 ค่ะ มีเรื่องของการเดินทางค่ะ การขยับขยายนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ใครที่เคยรู้สึกว่าชีวิตติดติดขัดขัดนะคะ อยู่นิ่งๆมานานแล้วนะคะ เดือนนี้ค่ะ มีเรื่องของการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของการเดินทางนะคะ ใครที่ทำในเรื่องของ ขนส่งนะคะ ยานพาหนะนะคะ อะไรก็ตามที่จะต้องเน้นการเดินทางนะคะ เดือนนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้กลับมาเป็นตัวเองสนุกกับชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ Seven of Swords ค่ะ Temperance โอ้ Knight of Wands ค่ะ การเดินทางเด่นมากเลยนะคะ Knight of Cups ค่ะ Ten of Swords นะคะ Six of Pentacles Two of Cups ว้าว Strength แล้วก็ Seven of Wheel ค่ะ ว้าว ชาวราศีกรกฎ นี่ค่ะ ขึ้นของคุณเลยนะ โอเค เรามาดูกันที่อดีตอันเจ็บช้ำของคุณก่อนนะคะ ก็ไม่ได้เจ็บช้ำเท่าไหร่นะ พูดถึงนะ ก็แค่อาจจะมีจุกๆในเรื่องของการเงินอยู่บ้างนะคะ ไม่คล่องตัวนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ที่ผ่านมานะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่แบบใช้ชีวิตชิลๆอ่ะ ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นคนคิดจะฟุ่มเฟือยอะไรกับชีวิตนะคะ ก็ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเลยทีเดียวแหละสำหรับที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้การเงินจะไม่ได้คล่องตัวนะคะ แต่คุณก็มีคนคอย support คุณอยู่นะคะ ในด้านของกำลังใจนะคะ หรือบางคนบางท่านก็ในด้านของตัวเงินด้วยนะคะ ก็มีคนมีกัลยาณมิตรนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ มีครอบครัวญาติพี่น้องที่ช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ในตอนนี้ค่ะมี passion กับชีวิตสุดๆนะคะ โอ้โห มีความสุขมากๆ เรื่องการงานการเดินทางนะคะ โดดเด่นสุดๆนะคะ บางคนบางท่านนะคะ มีเรื่องของการที่จะต้องเดินทางไกลนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าที่การงานคุณเนี่ย มีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการคิดวางแผนอะไรอยู่กับในเรื่องของอนาคตนะคะ อยากจะ เปลี่ยนแปลงนะคะ บุคลิกนะคะเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าภาพลักษณ์นะเรื่องของการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือโปรเจกต์งานนะคะ มีการซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แล้วคุณก็ มีเรื่องของการที่ว่าได้ partner ที่ดีทางธุรกิจการงานด้วยนะคะ เพื่อนร่วมงานดีนะคะ คนรอบข้างดีค่ะ มีกัลยาณมิตรนะคะ <laughs> วันนี้อะไร พูดติดติดขัดขัดนะ ขออภัยด้วย ก็มีกัลยาณมิตรนะคะที่ ส่งเสริมคุณในด้านหน้าที่การงานให้กำลังใจคุณเป็นอย่างดีนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะการเดินทางไกลด้วยนะคะ เช็คสภาพรถให้ดีนะคะ แล้วก็เตรียมในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ หน้ากากอนามัยนะคะ เจลล้างมืออะไรต่างๆนะคะ ATK นะคะ ตรวจสอบนะคะ หมั่นที่จะตรวจสอบดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นประจำนะจ๊ะ เพราะว่าเดินทางบ่อยก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดมากขึ้นนะคะ ก็ดูแลตัวเองกันสักนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ คนโสดคะน่าจะไม่โสดอีกต่อไปแล้วนะคะ น่าจะมีคนเข้ามานะคะ จะมาจากการเดินทางค่ะ จะมาจากเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ในความสัมพันธ์ แต่ก็เป็นการสานสัมพันธ์กันที่ดีทีเดียวนะคะ ได้เรียนรู้ทำความรู้จักได้ไปเดทกันนะคะ ได้มีการพูดคุยสานสัมพันธ์กัน บางคนบางท่านก็อาจจะเป็นรักออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะ ก็ถือว่า ให้รักษาระดับเลเวลตรงนี้กันไปก่อนนะคะถ้ายังไม่คิดที่จะมี commitment หรือเพิ่งทำความรู้จักกันก็ขอให้สานสัมพันธ์กันไปแบบเพื่อนนะคะ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีทีเดียวนะคะ เพราะว่าในอนาคตมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาคนนี้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ดูจะส่งเสริมกันในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่ค่ะ อาจจะมีเด่นๆเลยเนี่ยน่าจะไกลกันด้วยระยะทางนะคะ แต่มีเรื่องของการหมั่นมาเดินทางมาหากันนะคะ ถ้าใครเนี่ยมีเรื่องของการงานหน้าที่การงานอะไรที่ติดขัดอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของการพูดคุยนะคะ ที่จะเดินทางมาพบมาเจอกัน มีการวางแผนแน่นอนนะคะ ใครที่สามารถจะมาพบมาเจอกันได้ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเขาก็จะมานะคะ หรือไม่คุณก็จะไปเนี่ยแหละนะ มีการได้พบได้เจอได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันแน่นอนนะคะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์ใน step ขั้นต่อไปแน่ๆนะคะ ตัวคุณเนี่ยน่าจะมีแผนในใจแล้วแหละกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพียงแต่อาจจะยังไม่ได้บอกเขา แล้วก็บางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องของการเซอร์ไพรส์ที่จะไปพบไปเจอหรือใช้เวลาร่วมกันด้วยนะคะโรแมนติกนะจ๊ะ โอเค เรามาดูที่ภาพรวมของเดือนเมษายนกันบ้างนะคะ Temperance ค่ะ Ten of Swords นะคะ Strength นะคะ แล้วก็ Seven of Wheels นะคะสำหรับเดือนเมษายนค่ะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ แน่นอนคุณมีเรื่องของการเดินทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นที่อยู่นะคะ เรื่องของบางคนบางท่านก็มีเรื่องของการย้ายงาน การเปลี่ยนงานนะคะ มีการเดินทางไกล บางคนบางท่านก็อาจจะโยกย้ายไปเลยนะคะ ย้ายไปต่างประเทศอะไรแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยขอให้คุณระมัดระวังหนึ่งในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างที่เตือนไปนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ โควิดนะคะ เรื่องของอาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมนะคะ หน้าที่การงานเนี่ยอาจจะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะขอให้คุณดูแลตัวเองให้ดีมากขึ้นนะคะ ดื่มน้ำนะคะให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงนะคะ ก็จะไม่เจ็บปวด ไม่ปวดหลังนะคะ ไม่ทรมานเวลาที่นั่งทำงานนานๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ เรื่องของการงานการเงินน่ะยังไงก็ดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คุณผู้ชายคะคุณจะมีคุณผู้หญิงนะคะ นารีอุปถัมภ์นะคะ ให้โอกาสทางด้านการงานการเงินนะคะ ไปไหนก็มีแต่คนรักใคร่เมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ กู้ยืมค่ะ ก็จะเป็นผลดีด้วย คุณจะสามารถจะเอาเงินไปต่อยอดธุรกิจได้ดีทีเดียวนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้คุณจะได้ลงมือทำงานอย่างจริงจัง แล้วเงินที่คุณลงไปเนี่ยไม่ไปไหนเสียค่ะ ตอบแทนเป็นเม็ดเงินที่ดีมากๆแน่นอนนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ใครที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ พืชสวนนาไร่ต่างๆก็เด่นทีเดียวนะคะถ้าอยากจะเสริมดวงเนี่ยก็อาจจะบูชา หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ พระแม่อุมานะคะ ขอพรท่านนะคะ ท่านก็จะให้พรนะคะ ที่คุณปรารถนานะคะ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดค่ะนะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณนะคะจะเปิดโอกาสเรียนรู้คนใหม่ๆเข้ามาค่ะ แต่ราศีกรกฎนะคะ มีเกณฑ์ที่คนรักเก่าในอดีตที่เคยโอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจอะไรกันมา จบกันไม่ค่อยสวยนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ก็จะทำให้คุณเจ็บเจ็บจุกๆเข้าไปอีกนะคะ เพราะถามว่าตัวคุณเนี่ย ได้ ยังไงอะแผลมันยังไม่ได้แบบ ปิดสนิทนะมันยังช้ำๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนเก่ากลับมาแวะเวียนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากจะเปิดใจไม่อยากจะรับเขาเข้ามาในชีวิตแล้วอ่ะจะบล็อกจะอะไรกันหรือว่ามีเรื่องของการพูดคุยปรับความเข้าใจเป็นเพื่อนกันไปก็ดีนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้สานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆนะคะคิดว่าน่าจะเป็นคนใหม่แหละนะคะเพราะคนเก่าๆที่กลับเข้ามาดูแล้วจะเป็นบาดแผลช้ำๆซ้ำๆเดิมๆมากกว่านะคะ ก็ลองเปิดโอกาสให้คนใหม่ดูนะคะเรียนรู้แล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปนะคะ Strength ออกมาแล้วก็ Seven of Wheels นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแต่จำเป็นที่จะต้องมีสติจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ใช้เวลา ดีๆนะคะร่วมกันเพื่อที่จะปรับในเรื่องของเคมีให้มันเข้ากันในความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะจ๊ะ มีเกณฑ์ที่จะสละโสดจ้า นะคะอย่างที่ไพ่บอกนะคะ A new romantic cycle begins นะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่ค่ะจะต้องพบกันตรงกลางนะคะต้องมีการปรับจูนเข้าหากันต้องมีการพูดคุยกันนะคะสิ่งใดที่เป็นอดีตเจ็บช้ำน้ำใจกันมาก่อนปล่อยวางกันไปซะอย่ามัวแต่เสียเวลาระแวงกันนะคะ พยายามที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะโดยเฉพาะคู่ที่ไกลกันด้วยระยะทางนะคะหรือเรื่องหน้าที่การงานพยายามที่จะพูดคุยสื่อสารปรับ balance นะคะแล้วถ้ามีโอกาสให้ใช้เวลาร่วมกันบ้างนะคะจริงๆก็มีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันจริงๆแหละนะคะน่าจะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมีเรื่องของไอเดียนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในจุดที่มันมั่นคงต่อกันมากขึ้นนะคะ เลิศนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะจะเป็นห่วงอย่างเดียวก็น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะว่าดูแล้วจะเดินทางบ่อยนะคะแล้วก็เรื่องของภาระหน้าที่การงานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวเองให้เป็นพิเศษด้วยนะคะสำหรับเดือนเมษายนนี้นะคะ โอเคเรามาดูกันที่ Talking to Heaven กันนะคะ โซเมทของคุณคนรักของคุณนะคะอยากจะฝากบอกอะไรผ่านไพ่ Talking to Heaven นะคะไปถึงชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎในช่วงของเดือนเมษายน 2565 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ขอ1ใบนะคะ ไม่ออกสักทีอ่ะ <laughs> ใจเย็นๆกันนะคะ โอเค อ่ะ มา2ใบเลย2ใบก็2ใบ I am surrounded by loving animals โอ้ นี่ไง ถึงได้พูดถึงสัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็ you are never alone นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการให้กำลังใจกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของระยะทางความห่างไกลหน้าที่การงานเข้ามาเป็นอุปสรรคกับความสัมพันธ์อยู่บ้างนะคะ แต่ตัวเขาอยากจะบอกว่าเขาสบายดีนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ตัวโปรดนะคะกำลังเห่อสุนัขแมวนกอะไรของเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่เหงาหรอกนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกกับคุณว่าตัวคุณเองก็เช่นกันนะ ยังไงอ่ะคุณก็ยังมีเขาอยู่ คุณไม่ได้เป็นตัว ไม่ you are never alone คือ คุณไม่ได้เป็นคนที่อยู่คนเดียวลำพังบนโลกใบนี้ เขาคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยดูคุณอยู่ห่างๆเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารักกันคิดถึงกันนะคะ ส่งข้อความหากันโทรหากันวิดีโอคอลหากันนะคะ สละเวลาที่จะพูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันบ้าง โดยเฉพาะคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อที่ Angel Answer นะคะ 1 ใบค่ะ ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎค่ะ ในเรื่องของภาพรวมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎในช่วงเดือนเมษายน นี้คืออะไร อ่ะ yes สั้นๆ ง่ายๆนะคะ ได้ใจความ ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ คนโสดค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ เก่าไปแล้วนะคะ ก็โยนทิ้งมันไปค่ะนะคะ เริ่มต้นใหม่จะดีกว่านะคะ ลองเปิดใจนะคะ เรียนรู้คนใหม่ๆบ้างนะคะ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆในเดือนเมษายนนะคะ เป็นเรื่องของความรักที่เท่าเทียมด้วย ว่าไปนะคะ เลิศนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ การเงินก็ดี การงานก็ปังนะคะ ระวังเรื่องการปวดหลังสุขภาพเท่านั้นแหละนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะจ๊ะ อะไรที่ดีก็เอาไปปรับใช้กันนะคะ ส่วนอะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจไม่ชอบไม่ใช่นะคะ ก็อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นภาพรวมเท่านั้นนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องทางการติดตามของเตยนะคะ Tarot Therapy by Tey Facebook YouTube amarintv.com แล้วก็ TikTok นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ